อันนี้เดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงนะครับ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นสถานีที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการทดสอบปั๊มหรือมอเตอร์ที่เวลาเราส่งเข้าไปให้เขา test เนี่ยว่ามันได้ตามค่านั้นจริงๆไหมแล้วก็มอเตอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์ที่ต่อกับปั๊มจริง แล้วก็เป็น head น้ำจริงที่สูบจ่ายจริง มอเตอร์ตัวเนี้ยอยู่ประมาณ 1,400 กิโลวัตต์ ซึ่งส่วนใหญ่เวลาสตาร์ท direct online หรือ Star Delta เนี่ยเราจะค่อนข้างรู้แล้วว่าเวลามอเตอร์มันวิ่งเนี่ยมันจะวืดแล้วก็จะปึ๊บไปเลย ทีนี้ soft start เนี่ยมันจะมาช่วยทำให้มอเตอร์เนี่ยสตาร์ทนิ่มขึ้น ทีนี้ในทางกลับกันเนี่ยเราใช้ auto trans ร่วมกับตัว RVS ของเราเนี่ยในการสตาร์ทมอเตอร์ถ้าสังเกตดีๆนะเสียงมอเตอร์จะใกล้เคียงกับ soft start ในการสตาร์ทมาก เดี๋ยวผมจะให้ลองฟังกันนะครับ เนี่ยจะสังเกตว่าลักษณะในการขึ้นรอบของมอเตอร์เนี่ยมันนิ่มมาก มันนิ่มขนาดนี้ได้ยังไง มันนิ่มขนาดนี้ได้เพราะว่าไอตัวค่า cap หรือตัวค่า RVS ที่เราใส่เข้าไป มันจะค่อยๆชดเชยเข้าไปที่มอเตอร์เรื่อยๆทำให้มอเตอร์เนี่ยค่อยๆวิ่งตั้งแต่ความเร็วที่ศูนย์รอบไปจนถึง full speed ของมันเนี่ยได้อย่างนิ่มนวลมาก โดยที่เราไม่ได้ใช้ soft start หรือไม่ได้ใช้อะไรเลยครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่เราทำไปแล้ว แล้วก็สำเร็จไปแล้ว ครับซึ่งทีนี้เนี่ยพอเราสตาร์ทไปแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดคำถามที่ว่าอ้าวคือจากเสียงเนี่ยใครก็ฟัง